สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ติดตามครับผมเจอกันเช้านี้ที่สวนยางครับ ไร่ชัชชานนท์วันที่สิบสาม สิบสาม กรกฎาคมครับพี่น้องกรีดยางนี่ กรีดหน้าค่อนข้างขางสูงเขาเป็นหน้าสองของยางต้นนี้ครับผมขึ้นหน้าสองกันมาแล้วครับนี่ กรีดได้ประมาณขายไปรอบนึงแล้วครับ ดึงที่เส้นให้จับลิ้นไปดึงแบบนี้ครับผม ตากล้องบ่ว่างครับตากล้อง ทางกับข้าว <laughs> ก็เลยได้ภาพบ่สวยปานใดพี่น้องครับมันย้อนถอนแสงนะ ย้อนแสงด้านนอกนู่นตรงไร่ข้าวโพดนั่น เลยภาพบ่สวยปานใดพี่น้องเนาะต้องขออภัยครับผม อีกหัวนี่ครับ ตั้งมีดเบียดมาเลยครับ โอ้ไหลเร็วเป็นตะไน พี่น้อง บาดย่อยนี่เว้ย ย่อยดีครับ ได้ถั่วแต่หนึ่งมีดครับนี่เป็นมีดที่สองของรอบหลังจากเก็บขายไป เก็บส่งโรงงานสีตรังท่าสะอาดนาด้วงพี่น้อง ได้ยาง หกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลอย่าง ตกกิโลละยี่สิบแปดบาทยี่สิบตังค์ครับ ยางหกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกวันละตั้งมีดครับ รอยเบียดเนื้อเยื่อครับ นาสู้คนที่จับมีดแบบนี้หรือว่าแบบนี้พี่น้องแต่ถนัดเนาะเอาให้มันถนัด กับเจ้าของเองครับ จะทำให้เรากรีดง่ายกรีดอย่างสวยพี่น้อง มืดบ่ ต้องขออภัยภาพไม่สวยอยู่นะครับ แต่พยายามแก้ไขและปรับปรุงครับ มันเท่แล้ว เท่แล้วเท่อีก อ่าครับตรงนั้นเป็นไรข้าวโพดพี่น้องครับกำลังงามแล้วโพดเป็นก็ได้ ไปครับ จิกหัวผมจับแบบนี้พี่น้องเด้อ จับแบบนี้ครับ ใช้นิ้วโป้นี่ กดหลังมีดครับเพื่อให้น้ำหนักเข้า พอหมอพอจอกับนายางครับกรีดง่ายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผมกดแชร์ครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ